คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวัตถุดิบในการทำพิซซ่าแบบนาโปลีกันนะเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วคลิปเนี่ยมันยาวมากๆเพื่อนๆ เพราะว่าเชฟนันเนี่ยให้รายละเอียดไว้เยอะมากๆ แต่ผมพยายามตัดให้มันสั้นแล้วก็กระชับที่สุดนะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ
หลักๆที่ต้องรู้คือเรื่องชีสเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับอือฮึ
โอเคงั้น ชีสมีแบบไหนบ้างครับ
ครับเนี่ยครับก็คือชีสนะครับก็คือจะมีสองแบบ
ครับ
คือเป็นชีสสดกับ
อืม
ชีส process ชีสสดอืมที่เราเรียกกันว่ามอสซาเรลล่าครับ
ครับ
ชื่อเต็มๆของเขาคือมอสซาเรลล่าดิบุฟฟาล่า
ดีบุฟฟาล่า
คือเป็นชีสมอสซาเรลล่าที่ทำมาจากนมควายที่เราเข้าใจครับถ้าอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นชีสสดเหมือนกันทำ
นมควายอืม ครับ
process เดียวกันหมดเลยครับแต่ทำมาด้วยนมวัวก็จะเรียกว่า
อ่า
fior di latte ครับ
ครับ
เออครับผม
อ๋อโอเค
คืออันเนี้ยครับคืออายุในการเก็บครับก็คือประมาณบางบางเจ้าก็7วันถึง 21วันอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยครับ
อืม ถ้าถ้าเปิดแล้วหรือว่าอยู่ในกล่อง
เอ่อคืออยู่ในกล่องเนี่ยครับคือ้
โอ
ส่วนชีสที่เรารู้จักกันทั่วๆไป
ครับ
อ่าที่แช่แข็งบ้างล่ะที่ว่าขูดมาเป็นแท่งเหมือนอันเนี้ยอันนี้
อ่า ที่เป็นเส้นๆเนาะ
นะครับผมหรือว่าเป็นแท่งอะไรพวกนี้ใช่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 ครับใช่
อ่า ที่เป็นแท่งแบบใหญ่ๆอ่า
เขาเรียกว่า process sheet process ก็คือเป็นการกระบวนการใช่ไหมครับ
ครับเติมนู่นเติมนี่
อ่า ครับคือผมจะพูดว่าคือเขาอ่ะเขาก็จะเอาพวกเศษชีสในโรงงานที่เหลือๆครับเข้ากระบวนการเพื่อหลอมใหม่
อ่า อื
หลอมพอหลอมอ่ะคือชีสนะครับถ้าเกิดว่าชีสหลายๆตัวครับกลิ่นชีสแต่ละตัวเขาจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพอ
ม อ่า
หลอมรวมกันเขาก็เอ่อมีกลิ่นมั่งละมีรสชาติมั่วบ้างใช่ไหมเขาก็เลยเติมเกลือ
อืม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  อื
เติมเกลือเพื่อให้มีความเค็มมีมีรสชาติอ่าครับแล้วบางบางแท่งสีส้มเติมสีเพื่อความสวยเพราะว่าคิดถึงหลักธรรมชาติครับว่าเอ่อน้ำนมวัวไม่มีวัวตัวไหนสีส้มเอ่อทนต่อความร้อนสูงสูง
ม มีรสชาติอ่า อ่า
เอ่อได้ไม่เยอะครับโดนแป๊บๆอ่ะก็สังเกตบางบ้านอืมเอ่อบางคนที่ว่าทำพิซซ่าอบเองใช่ไหมครับพออบไปแล้วอ่ะผิวด้านบนจะเป็นสีดำแข็ง
อืม อ่า อ่า
เหมือนกับเรากินยางเลยใช่ไหมครับ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่โอเค
ใช่ครับ เนี่ยแหละครับการทำพิซซ่านาโปเลียครับก็คือทำยังไงก็ได้ครับทุกขบวนการนะครับ
ครับ
แป้งซอสชีส
อืม
ทุกอย่างเพื่ออบแค่90วิแล้วเอาออกมาดึงชีสยืดทุกอย่างมันต้อง
เหมือน
perfect
โหเรื่องชีสอืม
ครับผม
อย่าลืมนะครับเรื่องชีสเนาะแต่เราก็ส่วนมากพิซซ่าก็จะใช้มอสซาเรลล่า
ใช่ครับมอสซาเรลล่า
แล้วก็พาเมซาน
ใช่ครับอืม
อ่าเป็นหลักก็แล้วแต่
แต่ว่าเหมือนที่อิตาลีถ้าเกิดว่าชีสที่ว่าเหมือนอมบ่ม36เดือนขึ้นไปแล้วอ่ะเขาจะไม่นิยมเอามาทำของคาวละเขาจะเอาไปทานเหมือนกับเป็นชีส
อ่า อ๋อ
plate
อ่ากับไวน์
หรือของของหวานใช่ครับผม
อืม
อือฮึเพราะว่าคือพอบ่มนานอ่ะเขาจะเป็นเกล็ดน้ำตาลไปแล้วครับ
อืม
ครับผม
โหยทั้งเรื่องแป้งเรื่องชีส
ครับผม
อ่าซอส
ครับผม
ก็ใช้อันนี้ได้อันนี้เราไม่ต้องไม่ต้องเคี่ยวแล้วใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับ มาเอ่ มะเขือเทศนะครับยิ่งเราเคี่ยวอะครับความเปรี้ยวเขาก็จะออก
อ๋อ
ครับยิ่งเคี่ยวเขาก็ยิ่งเปรี้ยวครับคือเหมือนพิซซ่านาโปลีอะครับคือเขาจะไม่ผ่านกระบวนการความร้อนเลยครับเออผ่านนิดนึงเหมือนบางทีเขาแค่ลวกลวกปอกเปลือกแล้วก็ปั่นครับ
อ่า คือ อ่าอันนี้มันเหมือนเป็น raw food หมดเลย
ใช่ครับผม
คือแบบโอ้โห
ทุกอย่างเป็น raw food หมดเลยครับ
ครับ
แล้วก็ไป cooking แค่90วิ
โอเค
โอเค
อ่าน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกเราใช้เป็น
โอเค extra virgin ครับผม
เราก็หมดแล้วเนาะวัตถุดิบ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเกลือก็เกลือปกติได้
คือปกติเลยใช่ครับผม
อ่าพิซซ่าต้องใส่น้ำตาลในแป้งไหมครับ
ไม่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 ต้องครับไม่ต้องครับเพราะว่าเอ่อน้ำตาลนะครับน้ำตาลในตัวตัวแป้งอ่ะเขามีอยู่แล้วเป็นเป็นน้ำตาลธรรมชาติด้วย
ไม่ต้องนะ โอเคไม่ต้อง มีอยู่แล้วใช่ อืม
ครับ
ยีสต์ที่เราใช้วันนี้เป็นยีสต์จืด
ยีสต์ ยีสต์จืดใช่ครับผม
อ่าเพราะว่าโดตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเนาะมันเป็นแบบสไตล์แบบ ถ้าเรียกเหมือนขนมปังก็เป็น lean dough อ่า
ใช่ครับ พิซซ่าก็ลีนโดแล้วนะครับเออครับผม
ใช่ นี่ขนาดยังไม่ได้กินเลยทุกคนคือแค่ได้ความรู้ตรงเนี้ยก็ผมว่าก็มันก็มากแล้วสำหรับผมนะ
EP สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ test แป้งแต่ละตัวนะเพื่อนๆ เชฟนันเนี่ยทำแป้งให้ผม 3 แบบด้วยกันก็คือ แป้งอิตาลีล้วนๆ แป้งอิตาลีผสมฝรั่งเศส แล้วก็แป้งฝรั่งเศสล้วนๆ คลิปหน้าเนี่ยจะพยายามไม่ตัดเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะอัพลงแบบเต็มๆเลย ยังไงฝากติดตาม EP 3 ของผมแล้วก็เชฟนันด้วยนะครับ